หมอเคยให้ยาแก้ปวดแล้วก็
คลินิกโรงพยาบาลหรือที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะที่เป็นเยอะๆก็คือข้างขวา
ขายังไม่โก่งมั้งดูเดินได้ดี ถ้าข้อเสื่อมแล้วอีกสัก5 ปี10 ปีนะจะเร็วหรือช้ากระดูกโป่งบางจะตามมา อยู่ระยะ3เข้า4มั้งนะหมอนกระดูกหลุด
มันก็เป็นมานานแล้ว
หมอนกระดูกมันหลุดมาน็อกข้อหมดแล้วเนี่ย กระดูกกับกระดูกชนกันแล้วตรงเนี้ยนะ น้ำในข้อหายไปหมดเลยนะ จะเจ็บแถวไหนเวลาปวด
เวลาเดินมันจะเจ็บ มันก็จะเจ็บไปเรื่อยๆข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างอะไรบ้าง
เข้าระยะ3-4นะมัน ก็ฉีด ตอนนี้ฉีดก็เพื่อระงับการปวดอักเสบแล้วก็ ชะลอการเสื่อมออกไปอะนะ อาจจะไม่ต้องผ่าตัดนะ ชะลอ ออกไป PRP อะนะเกล็ดเลือดเราอะ8 ถึง 10 ครั้งอะนะ
โห
ห่างกันทุก2 อาทิตย์
ขออนุญาตทำกายภาพด้วยเครื่อง RF นะคะช่วยเรื่องลดการบวมลดการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะ
ใช่
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ